เด็กไปไหนเลยมอมเรืออยู่
เลขไอ้ป่อนป่อนเลย
แกมาก็มามาหลบจุ้ม
อัลลาเอ้ยแบตตาควายแล้วก็ยังป้าไม่โดดเลย ไม่ปิดอ่ะมันเลยอ่ะโบตีก็เราให้ปิดว่าเก่ง โดตึกก็แล้วโดขึ้นไหม
โอ้ยหน้าโลกให้ดังหลัน
มุนเลย
โบอย่าบังตา
หลบจุ้มมาจุ้มคนเสียมาหลังไม่ขึ้นแล้ว
เวลามันเด็กเวลามันเด็ก
ใจนิ้วจี้ต้องจี้กันนะ
เวลามันเด็ก
อ๋อมันตำปลาอยู่นะดูหลายอีกโลงั้นถ้ามึงไม่ตำปลามึงไม่จะได้กินดิหรอ
มันจะได้เล่น
เออ
ไม่เกลียดไม่เดี๋ยวนี้
เรืออยู่ตรงนั้นเจ็ดเมตรมันเหมือน
โบอย่าไปยุ่งมันที่เลขส่วน มันไม่ได้เล่นมังที่อย่าไปยุ่งมันนู่นแหละหมดตื้อก็แล้วเวลาก็กูยืนวบเลยอยู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ รู้มันนี่เกี่ยวซ้ายมึงนะโบ มันเสือก
มึงอยากเข้ามา กลางกลางไปกว่านี้ก่อนมึง เจ๊ไหมการนวดมุน เออ นวดมุนมา เออถ้ามันดึงล็อก
ใกล้ตุ่มเลยที่ใบจากแต่กาบอยู่นะใจไม่ตันเออ ใบจากกะกาบมูกะใจไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็ก อ๋อ
ยังลุยเลยลูกซ้ายมันเอาออกไปเลยเดียว
เด็กเด็กเอาเนี่ยเด็ก
ซ้ายยังลุยเลย
เต็ม เต็มตี
อาอาที่เจ็บใจเลย
เดี๋ยวมามาหน้าเล็กเลยไป
ตามบ้าน
โบทวนบังมันทวนไปอยู่กลางโน่นหนู
เออ
หมดเมื่อละเกี่ยวซ้ายกาดเลยที่หมด มันมันปากกาไตกู
นั่นไม่โค้งเลยเดี๋ยว
ป้าไปล้างตามไปล้าง
จุ่มมันนี้จุ่มมันนี้เรื่อยเจ๊ เอานำมา จุ่มลงไปเลยจุ่มไปตึ้งน้ำ
ช่วยช่วยถือพวกมาเลย
บางแต่ตาเครื่องอะบางยิก
อย่ายกมาตกเรือ ยกนิดเดียว เออนะจมลง
เคล็ดไม่รู้อยู่ตาไหนนี่
อย่ายกมา
มันว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวตะโบมันกลาง
เออมึงอย่ายกมาก็ตกเรือดู
เออได้
หมุนแล้วนี่
ไม่ก็ไอ้ติงเลยไม่ได้คนจับ
เออ จุ่มไปเลย
<laughs> มีคนจักเรียบร้อย
เออยกเดียวมันก็ เอา
เอาหน้าเด็กมาแล้วอู้สัตว์มาแล้วไอ้เอกเออ
ยกรถ
โอ้โหเด็กเลยไม่ออก
เอาเอาเอากันนู้นมากินเอา
ตันเราตันเรา
เอาเอา
จุ่มละมุนเลย
ไอ้เอกมึงนอนทำไรมึงอยู่ไอ้เอก บาดยังงู
ป่านนี้ผ้าไหมอ่ะ
ไม่จ่ายเลยคนละตัวกันแล้ว
คนละตัวจะ
คนละตัวกันแล้วมาได้นู้น
บาดเอาแต่บาด
คนละตัวหมดไป หมดไปกุ้มมือรู้ดิ
เอาว่าก็ย่ายเนี่ยกันเดียว
ก็ต่อตัวมัน
มันบอกเลยไงยาย พอเรากินเก็บเบ็ด แกก็มังตาบ้าวคุยไปอัดฟาดมังโอ้นานจังไอ้มังอะไรวะ
ปากได้อยู่เลยนู
ได้ปลาใช่แล้วก็เล่นกันจัดกันนั่นกันเต่าควายแล้วอัน
ก่อนก่อนนี่ต้ม เออ
มามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาบ่าวมึงอย่าหยอกพนันมันนี่กาดจาน ไหนอย่าโบ
ทับทับทับเลยทับทับ
อะไรโบเออ
เนี่ย
ไอ้ยา
ลีลานี่ลีลา
ลีลาวิไปเอิญมั่งแม่แสดงนานรู้
เอาซื้อมา
ไม่บาบานั่นนะบา
อืม